เพราะโลกแห่งการเรียนรู้ไม่ได้อยู่แค่ในกรอบสี่เหลี่ยม สวัสดีค่ะ ชื่อแม่โอค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องปุณค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่โรงเรียนประสานวิทยา Facebook ค่ะ ประทับใจในส่วนของการเรียนการสอนที่หลากหลายค่ะ มีกิจกรรมที่หลากหลายทำให้ลูกไม่เครียดไม่เบื่อเวลามาโรงเรียนค่ะ คุณครูอารมณ์ดีค่ะ ใจดีแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ทั้งตัวเด็กและผู้ปกครองดีมากๆค่ะ น้องมีพัฒนาการดีขึ้นมากค่ะ มีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้นค่ะ จากเมื่อก่อนก็ค่อนข้างจะเอาแต่ใจบ้าง งอแงบ้าง แต่ทีนี้น้องก็ปรับตัวได้ดีค่ะ แล้วก็กล้าคิดกล้าแสดงออกค่ะ กล้าที่จะเข้าหาคุณครู แล้วก็ดูมีความสุขมากๆค่ะ น้องมีความรู้ความเข้าใจในการเรียนหนังสือ อย่างเช่นเวลากลับบ้านไปมีการบ้านก็น้องก็จะทำเองได้ โดยที่คุณครูก็สอนให้น้องเข้าใจมาจากที่โรงเรียนเรียบร้อย คือไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้ปกครองค่ะ ไม่มีนะคะ ประทับใจในทุกด้านอยู่แล้วค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูแลลูกเป็นอย่างดีค่ะ ให้น้องมีพัฒนาการหลายๆด้านที่พัฒนาขึ้นไปในทางที่ทิศทางที่ดีค่ะ ถ้ามีผู้ปกครองท่านไหนกำลังสนใจที่จะเอาลูกไปเข้าโรงเรียนในระดับเตรียมหรือว่าระดับอนุบาลก็ลองมาดูที่โรงเรียนประสานวิทยานะคะ เป็นอีกทางเลือกที่ที่ดีมากๆค่ะคุณแม่รักโรงเรียนประสานวิทยาค่ะ